สปาพุ่ง
สปาหยังนี่
สปาพุ่ง
สปาพุงบ่มีแหละ
ป่านนี้เป็นไอ้ใหม่ไอ้ใหม่ไอ้ใหม่ยังบ่เฮ็ดให้เดียวไป
สปาพุง
สปาพุ่งมาอ่ะสปาสะดือแล้ว
หนูไปสอนคนขี่มักต้า
อย่างนะพี่ทุกคนหนูไปฝนคนนี้นะ
หนูไปสอนคนขี่มักต้า
มันไปบอกคนเอื่อยอายอบอยู่อบตว่าพี่หนูไป
หนูหนูไปสอน
บอกอายคนวิ่งเลยผมยาวแห้ง
ผมสั่นแค่นิดเดียว
มีแหละลองตีลังกาเบิ่ง เอา เอา เอาขาชี้ขึ้นฟ้าเด้อ เออ
ไผกะไผพาตีไปเกตีบ่เป็นเอื่อยจีก
หนูตีเป็น
จีขาเป็นบ่เอื่อยจีกบ่เป็นแม้แต่นิดเดียว มักชวนหัวเขาก็เบี้ยว
บอกแล้ว
ไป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 พี่พี่พี่ตั้งนี้หนูไปฝึกคนขี้นะ
มาเล่นนำเอื้อย มาเล่นนำเอื้อยอยู่พี้
ป้ายฝนกางเกงในออกบ้านง้อฝาเปียวไม่อย่างแต่เอามาเล่นอยู่อยู่รถกุหลาบมีเต็มเลยแต่ก็เลยอ่ะหยิบมาทุกคนหนูไปฝนคนขี้
อืม
ขี้อุ้ยเอ๋ยผมยาวมากว่ะมึงมึงเสียผมให้อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆอ่าถ้าหนูบ่อยู่ซื่อๆเอ๋ยบ่ให้มึงการ์ตูนบัด
เลยคือหมอนหมอนตุ๊กตา
เอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยตบเด้ไปฝนอย่าดึงผมผมเอ๋ยสั่นๆอยู่อีถ้าหนูดึงผุนไปดึงผมงอกแม่ผม
ผมแก่รุดแล้วค่ะ
พี่สีหยังวะ
สีชมพู
อ๋อ อย่าดึงอีดึงหืนสโลอย่าดึงอย่าดึง
ดึงหัวกันนู่น
ไปดึงผมงอกพอใหญ่ก่อนถือป่ายอ้าผมพอมันมีมันมันมันเอื่อยก็ดึงบ่ได้